โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะเราจะมาสุ่มชุดเพนกันนะครับผมซึ่งเป็นชุดนารูโตะอันใหม่นะโอ้โห เห็นนะเสื้อขาดด้วยอ่าเรียบร้อยนะเพชรเข้าแล้วนะครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับผมเปิดไปประมาณ เยอะอยู่นะครับ ก็ไม่ได้นะก็ได้โทเค็นมาแทนเป็น หนึ่งหนึ่งห้าโทเค็นนะครับก็ยังขาดอีก ร้อยสิบสี่เอ้ยร้อยสี่ ขาดอีกแค่ร้อยสี่โทเค็นนะครับ ก็ตอนนี้ ในคลิปนี้น่ะจะเริ่มอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้า เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวจะดูกันว่าเราจะโดนอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ชุดนี้มานะครับผม ไปเริ่มเปิด เปิด เอาเน็ตหมุนโอเคมาแล้วตุ้ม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 โอ้โห มาไปต่อครับผมเปิดต่อครับเปิดบึ้มกดข้ามไปเลยได้ skin ปืนซ้ำ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับได้ skin ซ้ำมาเนาะ <coughs> มา เราเปิดไปประมาณกี่ทีแล้วลืมสองหรือสามทีนะครับ สองทีนะ โอเคครับผมนี่เล่นเชิงเล่นเชิงปั๊บปั๊บปั๊บเปิด แมป นั่นไง เอ้ย มาแล้วครับทุกคนไม่ถึงการันตี